กำลังใจพี่แดงไงมั่งเนี่ยช่วงนี้
โดนโซเชียลถล่มเยอะเลย
อ๋อ ก็ ให้กำลังใจพี่แดง อยากให้พี่แดงเข้มแข็ง เพราะว่าตอนนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ประดังประเดมา แล้วก็ ฝากบอก คนที่ดูข่าวหรืออ่านข่าวด้วยว่า
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่พวกเราทุกคนในที่นี้ทำเพราะว่าเรารักชาติ
อืม
วัตถุประสงค์เดียวกัน
อืม
แต่แนวทางคนละคนละอย่างกันในการที่จะเข้าสู่วัตถุประสงค์ที่จะให้ชาติพัฒนา
อืม เกษียณเตรียมจะเกษียณแล้วจะพากันไปไหนฮะ
อ๋อจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ๋อโอ้พอดีเหรอมีแล้วเหรอ
<laughs> มันเป็นคำมันเป็นคำที่แบบว่า
ยัง อ๋อเป็นคำฮิตคำฮิตคำฮิต
popular มากทุกคนพูดเหมือนกันหมดเกษียณทำอะไรเลี้ยงหลาน
คำฮิตคำฮิต โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะ
ได้ได้เลย